ตอบคำถามคุณแม่นะคะ คุณแม่สอบถามว่าคุณหมอแจ้งว่า ลูกดิ้นตลอดเวลาค่ะ แต่ทำไมคุณแม่รู้สึกบ้าง ไม่รู้สึกบ้างใช่ไหมคะ เป็นคำถามที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านสงสัยและต้องการรับรู้นะคะ คุณแม่คะ ลูกจะเริ่มดิ้นประมาณ 4-5 เดือนนะคะ ท้องแรกลูกจะดิ้นช้ากว่าท้อง2คือประมาณ 5 เดือนประมาณนะคะ คุณแม่ 5 เดือน แต่ถ้าเป็นท้อง 2 จะรู้สึกเร็วกว่าท้องแรก คือลูกจะดิ้นประมาณ 4 เดือนค่ะคุณแม่ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึก ลูกดิ้นเร็วดิ้นช้าเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างคะคุณแม่ มันมีหลายปัจจัยนะที่เข้ามาเป็นตัวแปร ว่าลูกเราเนี่ยดิ้นเร็วดิ้นช้า ดิ้นเบานะคะ คุณแม่ ปัจจัยที่มันมีข้อเกี่ยวข้องก็คือว่านะคะ ข้อที่1ผนังหน้าท้องของคุณแม่ค่ะนะคะ ผนังของคุณแม่เนี่ยหนาไหม ถ้าคุณแม่ผนังหน้าท้องหนา ก็จะรู้สึกได้ช้ากว่าคุณแม่ที่มีผนังหน้าท้องบางค่ะนะคะ ข้อที่2ความแรงของน้องในการดิ้น คุณแม่คะ น้องแต่ละคนมีนิสัยแตกต่างกันออกไป บางคนเนี่ย ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ดี เช่น คุณแม่เอามือลูบหน้าท้องเบาๆน้องก็ดิ้น หรือว่าคุณแม่กินข้าว น้องก็ดิ้น หรือว่าคุณแม่หิวลูกก็ดิ้น แต่ละคนเนี่ยมันนิสัยของน้องเนี่ยแตกต่างกันออกไปค่ะนะคะ ความแรงของน้องในการดิ้นก็ไม่เหมือนกันค่ะ น้องบางคนก็เรียบร้อยนะคะ น้องบางคนก็ซุกซนนะคะ หกเขมรตีลังกาค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนิสัยของลูกเราแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะนะคะ คุณแม่ ปัจจัยที่3คือ รกค่ะคุณแม่นะคะรกเกาะอยู่ส่วนไหน ถ้ารกเกาะอยู่ส่วนหน้าท้องอะค่ะ คุณแม่เราก็จะรับรู้ได้ว่าลูกดิ้นเนี่ย ไม่ค่อยรับรู้อะค่ะ รับรู้ได้น้อยมาก หรือว่ารับรู้ได้ช้ากว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่า ลูกเนี่ยต้องดิ้นผ่านผนังหน้าท้องผ่านน้ำคร่ำแล้วยังต้องมาผ่านรกอีกนะคะ มันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกอะค่ะ คุณแม่บางคนนะคะ ข้อต่อไปก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การตั้งครรภ์ถ้าเป็นคุณแม่ที่ท้องสองเนี่ยก็จะรู้สึกได้เร็วกว่าท้องแรกที่พี่บ๊วยบอกไปนะคะ ถ้าท้องแรกเนี่ยก็จะรู้สึกได้ช้ากว่านะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายคือ ตำแหน่งของ ทารกนั่นเองค่ะ ถ้าน้องนอนหงายค่ะ คุณแม่น้องนอนหงายก็คือน้องเนี่ยนอนหงายออก หันหน้าไปทางเดียวกับแม่เนี่ย น้องก็จะเอามือเอาเท้าเนี่ยกวัดแกว่งได้ คุณแม่ก็จะรู้สึกได้ง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าน้องนอนคว่ำก็จะโดนหลังโดนไหล่นะคะ คุณแม่ก็จะรู้สึกได้ยากกว่าคุณแม่ ที่